เฮ็ดหยัง อ้ายเจ้าซ่าหยังออกมาพี่
น้ำท่วมสกลนคร
<laughs> ใส่เบิ้ง น้ำท่วมสกลนครแล้ววะ ปาด มันหยังอันนี้ล้วนละล้วนละล้วนละ
โบะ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 
<laughs> พี่น้องล่างพระเอกพี่ฟ้าล่างเจ้าหัวตี
ไป ไว้ทะเลียงอึ้ง
แปลงอีเป๋าตังตัวน่ะ
เออ
มันล่างหรือถังขยะเดี๋ยวนี้
ทางขยะ
แสดงว่าตั้งไว้มองน้ำไหล
อีหยังนี่
ตั้งไว้มองน้ำไหลแล้วมัน
พัสดุหยัง
ไม่
เข่าล่างบ่
ข้างล่างมันไม่มันไม่แตกมันแตก
นี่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  ฝาล่างเราเป็นจังสิ
โอ้ยฝาล่างเป็นที่น้ำมันก็ดีโหงนี่โลกนี่แล้วเนาะ
<laughs> เออบัดนี้ฝาล่างเพิ่นเอ็นบัดนี้
ฝาล่างแก้มลิงไง
<laughs>
สะสมน้ำ
อ่างเก็บน้ำ
ไว้ใช้ยาม
พี่น้องลังบัญญพรก็มีเปียกบ้างแต่ว่าไม่โห่งเหมือนลังของวีนฤบดินทร์นะคะ
มองไกลๆเหมือนอ่า วุ้นมะพร้าวนะครับวุ้นมะพร้าวเมื่อกี้เอาออกมานึกว่าวุ้นมะพร้าวแช่น้ำแข็งไว้
<laughs> น้ำ น้ำไหลโจกออกจากปลั๊กไฟ <laughs> โอ
เปิด้ปุ๊บติดปั๊บ
ย ไม่อย่างแน่ละพีเทออก
มันมาเปิดปุ๊บติดปั๊บแล้วยังไปใส่เปิดปุ๊บปั๊บปั๊บด้วย
แตกที่คุณ
ชิมเลยเด้อนี่อย่ามาใส่เด้อปลั๊กไฟแม่
ไอ้บอกรถมือนี่
น้ำแบบว่า
มันก็น้ำเอานี่บอกก็น้ำเครื่องก็นะ
เปียก
นี่บอก
อ่ะ โอ้ยนี่เด้ฝาล่างมันเอ็นจังสิ ลังพระเอกอะไรจังแม่นม่อม
อยากครับ เปียกครับ
<laughs> ขอหยัดหัวขวัญ
อันนี้ร่างนี่บ้านในเบืองเด้
เทออก เทน้ำออกเทน้ำออก
ยังไม่ได้ดูนะรังนั้น
โอ้ย โอ้ย โอ้ยน้ำ ไหลโจกโจกจากจากอยู่ นี่เทไว้ในร่องนี่ล่ะ ทีมเลย
ว่าเดี๋ยวเขาต้องไปจัดการขยะ
มันว่าเป็นตาเอาแล้วก็ทีมโลด เทออกเลยอย่าไปงมน้ำมันสกปรก เอา เทมาพี่มันจะไปเทใส่ทางเจ้าของยาง โอ้ล่างล่างก่อนติ เอาเอาเอา เอา เอา
เฮาเฮาเลยตกมันคือตกใส่
โอ้ย แม่อุกอัง แม่เมื่อย <laughs> เอียงทั้งขางตัวอุ้ย คัก <laughs> เอาผ้ามาเช็ดแบบนี้ <laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ยสืบเนื่องมาจากฝน ฝนตกฟ้าห้องน้ำท่วมสกลนครเพิ่นว่า ฝนตกอยู่มุกดาหารแต่ว่าน้ำท่วมอยู่สกลนคร เด้ เรียบร้อย ข้างล่างก็บ่ได้แตกเด้ไอ้ แสดงว่ามันหัวมาจากข้างเทิงอย่างเดียว
มันลงมาจาก
เออ
บาท
<laughs> เอาหวีอันนี้เก็บไว้
ต้องสร้างฝาล่างใหม่
หวีหมาเจ้า <laughs> ยินดีด้วยวันนี้คุณได้แจ็คพอตฮ่าฮ่าฮ่า